ค่ะจบเพลงเพราะๆกันไปแล้วนะคะช่วงนี้มาถึงช่วงสาระน่ารู้นะคะวันนี้นะคะเราจะวิธีแก้ปัญหาเรื่องใกล้ตัวที่อยู่ในบ้านมาฝากกันค่ะเรามาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ข้อแรกนะคะวิธีทำให้บ้านหอมค่ะ ให้เอาส้มเช้งนะคะมาปักไว้ด้วยกานพลูหลายๆดอกวางทิ้งไว้ตามจุดต่างๆในบ้านใส่แก้วสวยๆก็จะดูดีดูเหมือนของตกแต่งในบ้าน ก็จะทำให้ในบ้านมีกลิ่นหอมตลอดเวลาค่ะ 2นะคะไมโครเวฟหอมชื่นใจค่ะ เอาชามใส่น้ำอุ่นบีบมะนาววางไว้ตรงกลางไมโครเวฟเปิดเครื่องร้อนสุด5นาทีความร้อนจากน้ำจะทำให้คราบสกปรกหลุดโดยง่ายและมะนาวจะช่วยทำให้มีกลิ่นหอมสดชื่นค่ะ 3นะคะ ลอกสติกเกอร์ค่ะวิธีลอกสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ที่แปะอยู่ตู้เย็นคอมพิวเตอร์หรือตามผนังอะไรก็ตามเวลาเบื่อแล้วก็จะลอกทิ้งให้ใช้น้ำมันก๊าซชุบผ้าหมาดๆเช็ดถูตรงสติกเกอร์และปล่อยทิ้งไว้สักพักสติกเกอร์จะหลุดออกมาได้โดยง่ายค่ะ 4นะคะวิธีขจัดกลิ่นบนเขียงค่ะหลังจากที่ใช้เขียงหั่นหอมกระเทียมเขียงมักจะมีกลิ่นฉุนให้เอามะนาวผ่าซีกมาถูบนเขียงให้ทั่วแล้วล้างออกกลิ่นก็จะหายไปค่ะ 5นะคะวิธีกำจัดขนสัตว์เลี้ยงค่ะขนสัตว์เลี้ยงที่ติดตามโซฟาเบาะกำจัดได้โดยง่ายใส่ถุงมือยางชุบน้ำหมาดๆแล้วเอาถุงมือนี่แหละไปถูๆตามโซฟาขนจะม้วนติดกันเป็นก้อนเก็บทิ้งได้ง่ายค่ะวิธีที่6นะคะเป็นวิธีไล่แมวแบบนิ่มๆค่ะ เอาแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์วางไว้บนที่ที่ไม่อยากให้แมวมา แมวเกลียดเจ้าแผ่นนี้มากจะเป็นเพราะเสียงกรอบแกรบหรือแสงสะท้อนก็ไม่ทราบนะคะจะทำให้แมวไม่มาบริเวณนั้นได้ค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีง่ายๆในการดูแลบ้านนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการกันเลยค่ะ